สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CBR 650R ครับรถคันนี้เป็นรถ ปี 2022 เลขไมล์หลักพันเท่านั้นนะครับเรามาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มนะครับจะแต่งเต็มแค่ไหน ของแต่งมีอะไรบ้างเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับเพียง 5,501 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันคันนี้ครับ หัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยนะครับคันนี้มาพร้อมกับของแต่งนะครับก็คือกันสะบัดจาก YSS พร้อมขายึดตรงรุ่นเลยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมนะครับรวมถึงมือเบรกเดิมเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับชุดครอบถังเดิมกุญแจครบ2ดอกนะฮะฝาถังน้ำมันเดิมสวยครับไม่มีรอยชุดสีถังเดิมครับไม่มีบุบรักยิ้มคันนี้มีกันถังลายคาร์บอนมาให้ด้วยถึงกันลื่นด้านข้างนะครับมีมาให้ครบเลยเบาะนั่งครับ เป็นหนังเดิมครับเดินด้ายสีแดงเบาะซ้อนครับเป็นเบาะซ้อนแต่งนะครับพร้อมกับไฟดิ้งด้านท้ายแต่งทรงสปอร์ตแบบนี้ครับไม่มีรอยล้มแตกร้าวนะฮะด้านหน้า มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับทรงสูงแบบนี้สวยงามครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยหินไม่มี รอยร้าวแตกลายงานะครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะครับเป็นสีเดิมนะครับยางหน้าหลังครับเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าและหลังครับพ่นสีทองสวยครับนี่ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับจากนิชินคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งสีดำครับสวยงามครับคอท่อสวยนะครับไม่มีบุบกระแทกครับชุดอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด fairing ฝั่งขวานะฮะ fairing เต็มนะครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับกันล้มแต่งตรงรุ่นนะครับนี่ฮะจากฟากี้นะฮะแล้วก็แคงเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแปะนะครับไล่น็อตสีทองทั้งคันสวยงามครับเฟรมเดิมสวย ไม่มีรอยนะครับพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก JP Racing เป็นไทเทเนียมแบบ slip-on มาฟังเสียงท่อกันฮะ รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับอย่างที่บอกพ่นสีทองมาครับสวยงามครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเต็มครับ 2,000 กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งจาก Mactec นะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะนะครับอ่ะมาแล้วครับฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนเก็บงานนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้ครับมาพร้อมกับระบบเกียร์ quick shifter ครับสามารถใช้งานได้ตามปกติครับแคมเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับกันล้มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยนะครับ ชุด fairing ครับนี่ fairing แต่งนะครับเป็นครีบฉลามแบบนี้ครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ fairing ด้านซ้ายครับไม่มีแตกร้าวสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีรอยฉีกขาดขีดข่วนนะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ สัมผัสด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า CBR 650R 2022 คันนี้ครับ 279,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 51,000 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าคุณกำลังหา CBR 650R โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับรถคุณภาพดีๆแบบนี้เลขไมล์แท้ๆแบบนี้ครับคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ